หลายคนยังใช้คำผิด กับการที่เรา สมมติว่าเรา จะเอาของไปให้ สิ่งที่โยมศรัทธาสิ่งที่โยมสักการะ หรือสิ่งที่โยมเชื่อในสิ่งสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะ เชื่อด้วย ความศรัทธาหรือเชื่อด้วยความงมงายอะไรก็ตามแต่นะในเมื่อโยมเชื่อไปแล้วศรัทธาไปแล้ว โยมเอาของ ของคาวของหวานเอาน้ำเอาอะไรไปเอาไปให้เขาอะพวกของเหล่านั้นพวก เครื่องปั้นตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรก็ตามแต่ อาจจะเป็นกุมารทองนางกวักหรือ เทพ ต่างๆที่ปั้นขึ้น เวลาโยมเอาไปเอาของเหล่านั้นไปให้ ไปให้ ของพวกเนี้ยไปให้สิ่งสิ่งเหล่าเนี้ย โยมมักจะใช้คำผิดอยู่ มันคือคำว่าอะไรและควรใช้คำแบบไหน คลิปนี้มีคำตอบ ก็ขอเจริญสุขสวัสดี ญาติโยมผู้ที่กดติดตามเพจวัดป่าจันลานแล้วก็ <coughs> ทางช่อง YouTube ก็คือไขคำธรรม channel วันนี้ก็จะมาไขคำธรรมกับคำ ที่ ว่า เวลาที่เราเอาของ ไปให้พวกเรา จะอาจจะเป็นเทพหรือสัมภเวสีดวงวิญญาณ หรืออะไรก็ตามแต่หรืออาจจะ เชื่อว่าพวกเขาเหล่านั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามแต่เป็นศาลเป็นต้นไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่ตามที่ โยมศรัทธานะ คือในคลิปนี้ก็ไม่ได้กล่าวตำหนิหรือว่า ไป ไปพาดพิงถึงเรื่องของการศรัทธา คืออาตมาเนี่ยเคารพ ทุกความเชื่อทุกความศรัทธาของโยม เพราะว่า ของที่โยมเชื่อหรือโยมศรัทธานั้น อาตมาก็เคยได้ทำ คลิปพวกนี้ ไปไปหลายครั้งแล้วว่าเราจะศรัทธาเราจะเชื่อแล้วก็เชื่อไปเถอะขอให้เราเป็นคนดีก็แค่นั้นง่ายๆสั้นๆเชื่อแล้วเราไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร ถ้าว่าเราเชื่อไปแล้ว สิ่งเหล่านั้น นอบน้อมดึงจิตดึงใจเราไปทำในสิ่งที่ดีตัวนี้มันก็ ก็ก็น่าเชื่อแต่ถ้าว่าเชื่อแล้ว มันชักจูงโยมไปในทางที่ผิด ไปเบียดเบียนชีวิตทั้งคนและสัตว์หรือไปทำให้พวกเขาคนอื่นเหล่านั้นเหล่าใด คนไหนคนหนึ่งคนใดหรืออะไรก็ตามแต่ให้เขาได้เดือดร้อนทั้งกายทั้งใจนั้นตอนนั้นไม่ควรเชื่ออันนี้ก็ได้พูดไปหลายครั้งแล้วแต่ในวันนี้จะมาพูดในเรื่องของ อ่า ของข้าวของหวานที่โยมเอาไปให้เขาเหล่านั้นบางคนก็ยังใช้คำผิดอ่า อ่าแต่ถ้าว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้คำอาตมาก็ได้บอกไปหลายครั้งหลายหนแล้วว่ามันก็เป็นแค่คำเป็นแค่คำลมปากเป็นแค่ คำพูดเป็นแค่สิ่ง ที่เราสมมุติขึ้นมาจะพูดยังไงมันก็ได้ทั้งนั้นแหละโยมแต่ แต่ที่อาตมามาทำเนี่ยก็คืออยากจะให้อ่า อ่า ยังไงอ่ะ อยากจะให้เข้าใจถูกและพูดให้มันถูกในอีกแง่หนึ่งอ่าไม่เกี่ยวกับ สิ่งสมมุติสิ่งไม่สมมุติคืออยากให้มันพูดให้ถูกให้เข้าใจถูกแค่นั้นเองเออแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นโยมจะพูดยังไงก็มันก็เรื่องของโยมนั่นเรื่องของโยมเหอะ เพราะมันเป็นแค่สิ่งสมมุติอย่าไปยึดอย่าไปติดอย่าไป อ่ายึดมั่นถือมั่นกับมันคำพูดหรือว่ารูปร่างรูปลักษณ์หน้าตาอะไรก็ตามแต่ของสมมุติของภายนอกทั้งนั้น แต่ถ้าว่าอยากจะใช้คำถูกจริงๆบางคนเอาของไปให้พวกอาจจะเป็นกุมารทองเป็น อ่ารูปปั้นพญานาคหรือเป็น อะไรอ่ะเป็นรูปปั้นเทพอะไรต่างๆอืม เอาไปให้ใช้คำผิดนั่นก็คือคำว่าถวาย เดี๋ยวเอาของไปถวายกุมารทองก่อนเดี๋ยวเอาของไปถวายแม่นางกวักก่อนเดี๋ยวเอาของไปถวาย อ่าพ่อปู่ นาคราชแม่ย่านาคราชอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่อาตมาย้ำเลยนะจะใช้คำคำไหนมันตัวนี้มันเรื่องของโยมอ่าใช้ปัญญาเอาแต่ที่ว่าจะมาพูดนี่ก็คืออยากให้ใช้คำให้มันถูก อ่าสำหรับคำถูกเนี่ย อ่ามันก็ที่พูดไปนั่นแหละอ่าก็คือถ้าว่าอยากใช้คำถูกต้องแค่นั้นเองอ่า คำว่าถวายเนี่ยเอาไว้ใช้กับพระมหากษัตริย์กับพระสงฆ์อ่า พระพุทธเจ้ากับนักบวชใช้คำว่าถวาย แต่สำหรับ สิ่งที่โยมสักการะ หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โยมเชื่อนั้นน่ะเขาไม่ได้ใช้คำว่าถวายนะโยม ใช้คำว่าเส้น เอาของไปเส้น เส้นไหว้ของเส้นไหว้นั่นแหละ สิ่งของของคาวของหวานดอกไม้ธูปเทียนผลหมากรากไม้เอาไปเส้น นะ ใช้คำว่าถวายมันมันมันก็ผิดหน่อย ผิดกับคำ ผิดกับน้ำหน่อย อ่า ผิดกับสรรพนามผิดผิดกับ อ่าศัพท์ที่ใช้ในการพูดนี่คือ ถ้าว่าอยากจะพูดให้มัน ให้มันถูกศัพท์เฉยๆอ่าแต่ถ้าว่าให้มันถูกศัพท์กับถูกต้องอ่าถ้าถูกต้องนี่มันพูดยังไงมันก็ถูกหมดเลยโยมอ่าถ้าว่าถูกต้องแต่ถ้าว่าให้พูดให้มันถูกศัพท์ก็คือนี่แหละเอาของไปเส้นไม่ใช่ของมาถวายแต่ถ้าว่าสำหรับพระสงฆ์เอ่อหรือนักบวชชีพราหมณ์อะไรก็ตามแต่ตรงนั้นใช้คำว่าถวาย พระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยถวายเอออะไรงั้นน่ะนะ ถวายพระเดชพระคุณท่านไปเออถวายสังฆทาน เออถวายภัตตาหารเช้าเพลแรงเออแรงไม่มีเออ อ่าเอาหยอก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 นะเออใช้ถ้าว่าจะใช้คำให้มันถูก อ่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็แล้วแต่โยมจะพิจารณา อ่าแล้วแต่จะใช้ปัญญาในการใช้ก็แค่นั้นเองอ่า พูดผีปีศาจหลวงเราดวงวิญญาณเทพ อะไรต่างๆเหล่านั้น อ่าเขายังผูกมัดอยู่เขายังมีรักอยู่ยังมีรักโลภโกรธหลงอยู่ อ่าเขาไม่ได้ ปฏิบัติในทางที่จะละเท่าไหร่เออ ก็พระเหมือนกันแหละพระบางคนก็ยังไม่ละเลยกิเลสยังบางทียังซื้อหวยซื้ออะไรยังมี นะตัวนี้ก็พูดไม่ได้พูดให้แต่สิ่งเหล่านั้นพูดให้พระสงฆ์ด้วยเหมือนกัน เออมีซื้อหวยซื้อนั่นซื้อนี่ ยังมีอยากได้อยากได้นี่อยากได้นี่อยากสร้างกุฏิใหม่ให้มันใหญ่ให้มันสวยให้มันงามอยากจะเป็นเจ้าคณะนั่นเจ้าคณะนี่อยากมียศมีลาภมีตำแหน่ง ยังอยากมีอยู่ยังมี มีเยอะแล้วก็ทำผิดทำ อ่าเรี่ยไรนู่นนี่นั่นหลอกลวงชาวบ้านอ่า ยังวางยังไม่ได้เลยนี้สำหรับพระสงฆ์ แล้วของพวกเหล่านั้นเขาก็เขาก็ไม่ได้มาบวชเพื่อละ เออเหมือนกับปู่ย่าพญานาคเขามีปู่ยังมีย่าเลยเขาก็ยังมีผัวมีเมียกันอยู่เลย อ่า นะเขายังเขายังอยู่ใน โลกีวิสัยโลกีวิสัยอยู่เออนั่นก็ใช้คำว่าเส้นแล้วกัน อ่าถ้าว่าสำหรับพระก็ อ่าก็ยังถ้าว่าจะดีจะชั่วยังไงก็พิจารณาเอาแต่ยังไงก็ถือว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลักไม่ต้องไปมองพระสงฆ์หรอกเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลักก็พอเออพระสงฆ์ก็คือสาวกก็ก็ให้เกียรติคำว่าสาวกของพระพุทธเจ้านี่แหละก็ใช้คำว่าถวายนะโยมนะคลิปนี้ก็มีแค่นี้ขอเจริญพร